เอ้ย
เฮ้ย
มันวิ่งหนีกู
เฮ้ยมันไม่วิ่งหนีอะมันวิ่งใส่อะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเฮ้ยไม่เอาไม่ไม่ใช่
ช่วยได้แค่นี้
เฮ้ยสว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 ย
ช่วยได้แค่นี้
นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วมันแฟดหลบเลยช่วยด้วยช่วยด้วย
Legendary
Stay
ช่วยด้วยโดน
ทหารอยู่
สเฮเฮสเฮสเฮมาแล้วสเฮ
ไอ้เหี้ยสี skin texture
เหี้ยขี้
texture
Not just Demacia.
โง่เลย
เออ เอออะไรเนี่ยโอ้ย
เหลือจะเชื่อ
เลนกลางคีบเข้าอุ้ย เลนล่างเอาแล้ว
If you can smile, you can be the light.
โอ้ยทำไมมึงไม่ยิงสโมเดอร์มึงยิงป๊อปปี้มึงเลือกอะไรเนี่ย เลือกได้ถูกมากเลย อุ้ยโหแต่
เฮ้ยโอ้ย
มีป๊อปปี้ก็
ป๊อปปี้รัก
โอ้โหทีโมอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
Shine bright!
โอ้ยโอ้โห
เออไป
Into battle with hearts aglow!
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เปียกนี่เดี๋ยวโดน
อูเดียสตาร์ทบู
ว่าไงโอ้โหทีโมเอารูนแทงมาด้วย
Things bright.
ไม่น่ารำคาญเหี้ยทุบกูอยู่นะ
นี่ไงอะ
เอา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  พี่ก็รีบใช้เกิน ใจเย็น
เนี่ย skill ใส่มันไม่เข้าเลยวะทำไมอะ ทำไมมันถึงอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยไม่ใช่มอร์ดิไคเซอร์แต่เป็นมาดิไคเซอร์
Even.
เออมาดิไคเซอร์ว่ะ
ไป
นี่มัน main โหมด
ไหนเนาะ
เฮ้ยกูเจอเมนมอร์ดกูเจอเมนมอร์ด
เมนหมอ
เจอเมนมอร์ด
สวัสดีเมนหมอ
Everywhere I go, the light follows.
แฮ ไปแล้วตันไปแล้ว โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
โลกที่อะไรเยอะแยะวะน่ะ
เฮ้ยกูโดนทุบกูโดนทุบ <chuckles>
มัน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 แฟดไปละ
เออแต่กูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่
The superior tactic is to never give up.
เฮ้ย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 มันเลือดเต็มมากมันมันเลือดเยอะปะมันเลือดเยอะปะ
พี่เดียมจะเวท หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเพียวปะเพียวปะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไม่โดนวะ
เฮียเดี๋ยว
เฮ้ยได้เนี่ย
A beacon in battle!
หาย
โอ้ยตาย
เคาน์เตอร์ไม่ทัน โอ้โอ้โอ้เฮียแล้วมันแฟดใส่กู
โอ้โห ตายแล้ว
One, two, three, four. Banish the shadows!
มันฟาร์ม
ตายแล้ว
ว้าว
ตายแล้วมันกลับมาพร้อม
Home is where the spark is.
บูอะ
อ๋อ
เรียบร้อยเฮ้ยเฮียแล้วเฮ้ยโดนลูกผม
เรียบร้อย
ก็ได้อยู่ไง
เรียบร้อย
โอ้โห
เจ๊
เกือบโดนแล้วไง
Would it help if I apologized?
เฮียโดนแฟดใส่
โอ้โหกลับบ้านเลยกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วน
โอ้
ไม่มีแรงเล่นเลยว่ะเจอ skin แบบนี้ หยิบมาทำไมวะเนี่ย
นี่กูเล่นครั้งแรกกูยังรู้สึกมันเล่นง่ายมากเลยนะตัวละครไม่เหมือนซินเฉาเลยเหี้ย ซินเฉาอาท็อก รวมๆกันอยู่ใน
แถวสองจุดศูนย์
เออมันคือชิงเฉาอะ ชิงเฉาชิงเฉา
แถวที่
อุ้ย ไอ้นี่นี่ มันเล่นไกลอ่ะ skill ไม่ถึงอ่ะ อุ้ยนี่แหละโดนเต็มเต็ม
เว เอเวอร์
โดนล็อกสักทีตายนะบอกเลยใหญ่ใหญ่พลาดโดนกูล็อกนะ เอานั่นไงพลาดโดนกูล็อกแล้ว ทำไม
เฮ้ยเน่
หายแล้ว
เน
เฮ้ยเฮ้ยตาซีซีเหรอนี่แน่ล็อกแม่ง
่
เลย
Lighting the way.
อี
เนี่ยไม่มีมานานแล้วนะพี่ อี
มันเป็นห่วงมัน มัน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 มองเห็น
ไม่ต้องห่วงเนี่ยมาช่วยแล้ว อ้าว
รอแม่งเลยระเบิด
ไปเร็ววู้ฮู้
โดน
ไปแรกก็เลยดี
ไม่ต้องห่วงมอส
เกิดใหม่
มันตายชัวร์มันตายชัวร์
ไม่เป็นไรเนี่ยเอา
เชื่อใจเนี่ย ดูนะ
เอาเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเสีย โอเค ไม่ต้องห่วงตายชัวร์ตายชัวร์
มันเสียหมดละมันเสียหมดละคงแฟดเลย
มอสมันจะตายแล้วมอสมอสเอาคลิปเข้ามามอส
เฮ้ยโอ้โห เออ
มอสคลิป
กูเคลียร์คลิปอยู่เพื่อนกูเคลียร์คลิปอยู่เพื่อน
If you can smile, you can be the light.
เคลียร์ คลิปไปเสร็จแล้ว เอาเลย
โอ้โห
มอสเร็วรีบฆ่ามันมอส สวยไปแล้วไปแล้ว
เมาเนลากมา เฮ้ยดึงเอาเฮ้ย
เฮ้ยล็อก เฮ้ยล็อกแล้ว อุ้ย skill สามแต่ไม่โดนไง
ฮึบฮึบ
Hey, who are you calling a lady?
สู้ๆนะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูดึงโดนนะเมื่อกี้
ทีนี้ เดี๋ยวกูก็จะ
จบแล้วเนี่ย
หน้าที่ป่าที่ดีแล้วกัน
โคตรแรง โอ้โห ไอ้เหี้ย
Easy
มา
แต่ซาเฮนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
มา เอย
We can do this!
ไหวไหวไหว
เอามาเลย
สวยมอส
เรื่องแบบ ทิโม่แฟดไปแล้ว
เฮ้ยเอาดิ
สวย สวยอุ้ยล็อกไม่โดนแต่ไม่เป็นไร โลให้โลให้เฮ้ยเฮ้ยโลโลปุ๊บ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 เออ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ยทีมไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเมียนป่าวะ
อุ้ยรักไหม
เหี้ยปุ๊บอย่างเงี้ย
ก็น่าใช่
ดี
ไอคอนยังเป็นไอคอนหมด
เออชื่ออย่างชื่อหมอดอ่ะไม่ มาดิใครซื้อ
มาดิไคเซอร์
เชื่อคนไทยเนี่ยคนไทยรู้สึกได้เลย รู้สึกถึงความเป็นไทยในตัวมัน
สวยแล้ว
มึงดูนะหมอตาย
เยี่ยม my friend
อุ้ย ตายจริงผิดหวังว่ามอส
เหี้ยตัวละครง่ายจังวะไอ้เหี้ย เออเป็น first try ที่ดี สนุกดีว่ะ
มีพอเถอะเพื่อน
นะตัวมันดี ตัวโคตรโหดโคตรอันตรายเลย
เฮ้ยตายห่าแล้วนามิไอ้เหี้ย solo queue ปะเนี่ย
มามีมึงยังไม่เลิกไล่อีกเหรอเอ้ยเหี้ยเอ้ยแทนสินะ ไอ้เหี้ยไม่ดูแบบแป๊บเดียว ระเหยเลยกู
หายแล้วสมุยเกิดปะเนี่ย
ตะหมุยเกิดก็สวยนะ ไอ้เหี้ยแล้วตัวต้นเรื่องไม่ตายไอ้สัส
เฮ้ยแต่เนว่าเนโคตรโหดอะเนว่าเน ออกไอ้นี่ดีกว่า
โอ้ยเฟิร์ส
เมใจ
เฮ้ย
สุดปะล่ะสุดปะล่ะ
ไม่ใจ
เกิน
อุ้ยโอ้โหหกศูนย์แล้วเหรอ
เนว่าใช่ว่ะไม่น่าตาย
Stay positive.
อุ้ย
ตอบแล้ววะ
นามอนแม่ง
I have to focus,
ตบหมอนยับยุยี่เลย
smiling.
เหี้ยมาดิไคเซนเหี้ยมา
อะไรอ่ะ ทั้งตัวมีแค่ บอร์ดกับสัตว์อยู่
<laughs>
โอ้ย มาจังเลยโว้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงรอบนี้มีเนรอบนี้มีเน นี่ไงเนมามันก็กลัวแล้ว
I've never been here before.
เนมาเนมา
มันมันจะตามเพื่อนนะดิเฮล
คือ มาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Demacia and Noxus are just.
ไม่ต้องห่วง skill ไม่โดนเลย
เพื่อนกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไหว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 
โอเคบายบาย
นี่เน
I can understand.
เฮ้ยกูมาเก็บงานแล้วเพื่อน
เอวโอ้โหแต่ละตัวตายเหอะ
เออ
ตายเหอะ
อุ้ยปึ้ม
ตายเหอะ เออไอซิดด้วยขอบคุณ
บึ้มบัมบึ้มบัม
กูเสียหมดเลยเหี้ยแฟต teleport ulti
เป็นสองสองโอ้ยสามเวทอยู่
นี่เนี่ย
I want to see everything.
เฮ้ยมานี่มานี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ย ไอ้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 
ไม่ให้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 
เออ
อุ้ยยาแม่งเอ้ยเอ้ย
Lighting the way.
นี่เนี่ย
ไม่เอาตัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยมานี่
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะห้าวเปรี้ยวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครมันอ้อมมาปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่อ้อมมันเอา
เฮ้ยเอาเอามันเอามันเอามันมา
เอาแม่งเอาแม่งแม่ง
เฮ้ยใครอ้อมมานี่เนี่ย โอ้โห
ตายไปเลย
ลองหมอดนะ
เฮ้ยเร็ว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 
If you can smile,
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยอ้าวตายนะตายนะอย่างนี้
เออ
ตายนะ
โคตรเหี้ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยกูหลบ skill มันได้
เอ๊ะ อุ้ย ไปต่อไปต่อ นี่แน่ร้านหมดอะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
ร้านหมดอะครับ
skill แม่งอย่างกับ collector ไอ้เหี้ย
ก็เลยไปที่
<laughs> ไหว
โอ้ยมาจังเลยเฮ้เฮ้เฮ้เฮล
เฮ้ยมาแล้ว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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
We can do this.
ไอ้ไรโง่
อุ้ย มีใจยี่สิบสองแล้วเพิ่งซื้อมา
โอ้
หมอสู้เลยหมอสู้เลย ตีป้อมเสร็จแล้วสู้เลยเดี๋ยวเนกับพีกำลังขึ้นไป
ตีป้อมอยู่
ไหวไหว
โอ้ ทะลุยันนู่นนะ
ไหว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 
กูหลบ skill มันได้หมดเลยไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูไหม
เออมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว โอเคไปละ
โอ้ย
กูไปละกูไปละ
ไม่ช่วย
เฮ้ยมาช่วยแล้ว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 โอ้โห
อุ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรน่ะ
โอ้ย ของชิ้นเดียวนะเนี่ย
อุ้ยโคตรถึกอ่ะมึงดูดิกูเอาของสองชิ้นอะ เลือดสองพันสี่
ป๊อปปี้มันบางวางป๊อปปี้มีของแค่นี้เองนี่หว่า
ว่าเสร็จมี ไอ้เหี้ยมึงดูป๊อปปี้มันออกดิ opportunity มันออกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
What the fuck Poppy Lethal
เฮ้ยแต่มันแรงนะเว้ย
ป๊อปปี้ ไปซิงเฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
โหด
นี่ไง
โอ้โหโอ้โหเดมาเซีย
โอ้โหไอ้เหี้ยให้กูได้ได้กูได้ last shot หน่อยได้ไม่ได้เลยไงวะกูกูอุตส่าห์ยอมตีช็อตสุดท้ายเลยนะเว้ย
ขอสักทีแล้วกันบ้านนี่แหละ ไม่ต้องเอาสักอัน
โอ้
เฮ้ยเนได้ดีละกลับบ้านก่อนดีกว่า
ยังมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ รอเลยสิบวิ ตายแล้วมั้งเนี่ย
กูดันบ้านไอ้เหี้ย
อ่ะช่วยปิด
กูดันบ้านกูดันบ้านกูดันบ้านดันบ้าน ดันบ้าน
เดมาเซีย
เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะเงี้ย
ต้องทำอะไรเดี๋ยวกูจะฟาร์มอย่างเดียว
อุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเมใจเมใจ
โอ้ ไปแล้วสิบ
กูเกิดใหม่แล้วกูเกิดใหม่แล้ว
เดมาเซีย อุ้ยไม่โดน มอสข้ามไม่ได้ผิดหวังนะเว้ยมอส
ไอ้เหี้ยมึงเอาเหอะไอ้สัตว์กูไม่ถึง จะวิ่งตามเหี้ยอะไรมันนะ
อ่ะอ่ะ ไม่ทำอะไรแล้ววันวัน
โอ้ damage หายไปเยอะเลย
กูว้าไปมึงเจอกูไอ้เหี้ยนี่ ไม่เอาแล้วน้อง เอ้ย
เฮ้ย
มันวิ่งหนีกู
เฮ้ยมันไม่วิ่งหนีอะมันวิ่งใส่อะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเฮ้ยไม่เอาไม่ไม่ใช่
ช่วยได้แค่นี้
อุ้ยสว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 ย
ช่วยได้แค่นี้
นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วมันแฟดหลบเลยช่วยด้วยช่วยด้วย
Legend
ช่วยด้วยโดน
ทหารอยู่ ต่อไป
เฮ้ยโอ้โหแล้วมันหลบทุกท่าเลย
เฮ้ยมันหลบได้
คิวด้วย
กูยังโสดอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้นะครับ กูรออันติแม่งตรงนี้เลยดีกว่า ข้ามกำแพงได้ด้วยโอ้สุดยอดเลยว่ะตัวละคร
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเติมโล่ไง
ทำไมมันแรงอย่างวะ
ชอนโคดี้
ผมพี่
เราแม่งเกิดกันทั้งทีมอะ
กูต้องทำอะไรกูเดินฟาร์มคีปไปเรื่อยแล้วเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับ
ปุ๊บล็อก อุ้ย
ทำอะไรมันอยู่ที่เดิมไหมเนี่ยอยู่ในป้อมอะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วในตีป้อมอยู่เออ
เออเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย อุ้ยแต่เพื่อนมันมาว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย <laughs> บึ้ม
อะไรวะน่ะ
ปึ้ งปึ้ง
ปุ้ม
เฮ้ยไงไอ้เนี่ย
หมอต่อเลยมอสมอสต่อเลยดึงมันมามอสในล็อกแล้ว
กูยกยกยกอืม
บึ้ม
โอ้โฮไอ้เหี้ยแม่ง damage กูทั้งนั้น
ไปต่อมอสไปต่ออีกไปอีกไปอีก ไปตายคิวไหมอะ
ไอ้เหี้ย
มอส เฮ้ยนั่นไง
เอาไปดิ
ล็อกแล้วอุ้ยมันหลบได้แบบดิจิตอลไง
ชุบ
อุ้ยไง
ลงโดน
อุ้ยโดดป้อม
รีบดันคิ้วกูด้วย
โอ้ยเฮ้ยตาย ถึงตาย
ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเติมโล่ให้เติมโล่ให้
โซ
เฮ้ยเดมาเซีย
โอ้โฮไอ้เหี้ยแม่งล้ากูอีกแล้วไอ้สัสเอ๊ยกูไม่ไหวแล้ว <chuckles>
ไปแม่ง
กูโดนทุกช็อตเลยไอ้เหี้ยสิบเอ็ดตัวกูอะโดนแม่งไปแล้วกี่ตัววะเนี่ย
หนึ่ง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 
เฮ้ยมอสสกอร์สวยดีนี่
เหี้ยโอเวอร์ลอด
ใครตองสี่เหี้ยกูเอาไปเลยห้าตัวไอ้เหี้ยสกอร์เรามันก็ก็ใกล้โอ้โฮแต่ไอ้เนมันล้ากูไปหมดเลยเมื่อกี้สี่ตัว
เฮ้ยอะไรให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
เนี่ยกู กูกูแทงให้ทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย damage
ไอ้เหี้ย
damage เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
ก็มึง damage มึงก็แค่ทีเดียวไงแต่แบบกูอะ
ใช่เปล่า
ยืนทำให้เยอะ
เฮ้ยให้เครดิต damage หน่อยดิ
ต้องบอก ไม่ต้องเถียงกันกูไม่มี damage
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่า Titanic Hydra มันก็น่าจะโกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าต้องต้องมี skill mobility ว่ะหมายถึงว่าอะไรสักอย่างอะของอะเฮ้ยจริงว่า
เดมาเซีย
มึงห้ามไปคนละได้แล้ว
อุ้ยอ่ะ ดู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 เดี๋ยวนี้
กูดูดเลือดกับป้อม
combo หนึ่ง combo หมอด
แล้วก็
โอ้ยไม่ตายว่ะ
เหี้ยมาก
อืมวางอาเดี๋ยวกูดึงมาให้อุ๊ย
นี่ไงป๊อปปี้อะเนี่ยว่าป๊อปปี้ตายแล้วดิ skill สามก็ครึ่งหลอดแล้ว อุ้ย อุ้ยมอสยังไงมอสมอสอย่าหิวมอสมอสมอสโดนใบมอส
ตัดบูปาก
กูโดนใบ้ไอ้เหี้ยกูแตกเลยห่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะมึงเห็นไหมอะกูโดนใบ้อะกูแฟลชไปยกแม่งลมอะไอ้เหี้ย
เดมาเซีย
แล้วกูก็ไม่มีเกิดใหม่
Enjoy Enjoy ทำหน้าที่ป่าแล้ว
Banish the shadows.
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหทำไมมันงอแง
อู้ตายถึงตาย
ตา
ถึงตายแล้วช็อตนี้ไปแล้ว
นี่เน่ทีเดียวไม่ใช่ E ใส่ป๊อปปี้ดิมึง E ใส่โมเดอร์ดิวะ
We can do this.
ไม่ต้องห่วงเว้ย
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยยัง
เฮ้ยเหี้ยโดนเว้ย
หายไปเลย
อะไรวะเนี่ย
เก่งมากลูเซียน
เวอร์ไอ้เหี้ย
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
เฮ้ยดันเอาเลยดาร์กอะเอ้ยดาร์กไอ้เหี้ยอะไรวะ
<laughs> ดาร์กวัยรุ่น อาร์ โอ วี นี่หว่า <laughs> อยู่ เค เอฟ ซี
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไก่อะ <chuckles>
Little surprise for
ไอ้เหี้ยนี่คนไทยนี่หว่า
Everywhere I go, the light follows.
เฮ้ย เค เอฟ ซี มีทุกประเทศมอส
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีบ้านไหนด่า เค เอฟ ซี บ้างวะไอ้เหี้ยมีที่ไหนอะเอาเลยเอาเลยมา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 เราจะมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
The superior tactic is to never give up.
ทำไมมันไม่เก็บ stack กับบารอนหน่อยวะไอ้เหี้ยกูได้ตีง่ายๆหน่อย
โอ้ไม่ต้องอันตีเลย <laughs> สอง skill ก็ตายแล้ว
จริงเหรอวะ
ปิดไฟเอาไอซิสได้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ damage อะไรเนี่ยเฮ้ย damage พวกเรามันอะไรกันวะ
เหมือนเล่นผิดโหมด
ตายห่ากันอยู่แล้ว
Where the spark is.
เฮ้ย
We're in this together.
โดนอีกไอ้เหี้ยเอาเอาเข้าไป
นี่มาเสีย
ไอ้เหี้ยมันเอาใหญ่เลยวะเหี้ยกูไม่ยอมอ่ะกูไปบ้าง
<laughs> มอสมาทำอะไรมอสยังไม่ถึงคิวเอง
อ่ะมึงไปดอมโดนใบคนหนึ่งดิ
อยาก
<laughs> เองเลยคนโดนใบ
ปิดไฟดี
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ยกูเหี้ยกูจะบวกมึงมาบวกทำไมเฮ้ยป้อมเกิดว่ะ
เล่นแบบ เล่นให้สนุกนะ
เฮ้ยโอ้โห
ทำอะไรปิดไฟ
มาให้ปั๊ปปี้อยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
เออพิงกี้โอ้โหก็คงไม่ต้องทำอะไร
ห่วย เหี้ย
How to โยนเกม
โยนอะไรก็มันจะชนะอยู่แล้ว <chuckles> กูก็กูก็เข้าไปตีแม่งดิเหี้ยเฮ้ยทำไมโอ้มันเบาอย่างเงี้ยโยนเกมโยนเกมเฮ้ยมึงมึงตีป้อมก็ดีนะทีมึงตีป้อมเถอะมึงเชื่อกู
โอ้
<chuckles>
Thermometer.